ปราง กัญญ์ณรัณ และดอกไม้ช่อโต เรียกได้ว่าเป็นดารานักร้องและนางแบบมากความสามารถที่หลายคนรู้จักกันเป็นอย่างดีสำหรับสาวเลดี้ปรางนางเอกสาวที่เป็นขวัญใจหนุ่มๆทั้งประเทศกันเลยทีเดียวค่ะ เรียกได้ว่าในตอนนี้เป็นสาวโสดสุดฮอตมากๆกันเลยทีเดียวสำหรับเลดี้ปรางตั้งใจซ้อม ร้องเต้น เพื่อคอนเสิร์ตในครั้งนี้ค่ะ อะไรที่ได้รับกำลังใจจากทีมงานและนักร้องร่วมวงการ ไม่ว่าจะเป็นพี่ตูนบอดี้สแลม อิ้งค์ วรันธรและคุณกึ้งเฉลิมชัยค่ะ ซึ่งล่าสุดได้ผันตัวจากหนุ่มนักธุรกิจมาเป็นเจ้าของค่ายเพลงชื่อดัง ได้กำลังใจล้นหลามขนาดนี้ทำให้เลดี้ปรางทำผลงานออกมาได้อย่างยอดเยี่ยม ประทับใจแฟนคลับได้อย่างแน่นอนค่ะ และงานนี้หนุ่มกึ้งได้หอบดอกไม้ไปให้กำลังใจสาวปรางอีกด้วย เรียกได้ว่าน่ารักมากๆกันเลยทีเดียวค่ะ